ก็สวัสดีครับผมชิมอนนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนะวันนี้ผมจะมารีวิวน้อง hatsunemiku ในชุดธีมแข่งรถอีกแล้วนั่นก็คือชุด racing นั่นเองนะฮะว้าว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยโอ้ ไปมาอยู่มุมนี้แบบนี้นะฮะ ก็ ทำไมขาตั้งกล้องหายไปไหนคลิปที่แล้วก็มีขาตั้งกล้องนี่ขาตั้งกล้องเอออยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็ ขี้เกียจกางขาตั้งกล้องก็เลยมานอนรีวิวอย่างนี้ ก็เท่ไปอีกแบบนะก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า miku racing คืออะไรนะฮะก็มันเป็นธีมแข่งรถนะฮะก็ เอาง่ายๆคือ เป็นน้องจะเป็นมัสคอตในงานแข่งรถเอ่อประมาณนั้นนะฮะซึ่ง เซตแข่งเนี่ยแต่ละเซตก็มีธีมเป็นของตัวเองนะก็ธีมนี้ก็เป็นธีมเอ่อเป็นน้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์อยู่ อยู่ตรงสนามแข่งนะเซตนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่าเดินคู่มากับรถเลยอะไรเงี้ยและเซตนี้ก็จะเป็นคนซ่อมบำรุงรถนะฮะก็เห็น เออไขควงที่สว่านหรืออะไรบนมือน้องเนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะก็ธีมนี้ก็จะเป็นธีมของ ปีปีสองพันยี่สิบนะฮะก็คือปีที่ผ่านมาเลยเนาะ ที่มันเกิดโควิดนั่นแหละ เสียดายยังไม่เห็นคนคอสเพลย์จุใจเลยแต่ก็มี fan art อยู่นะน้อง hatsunemiku เนี่ยก็ เออลิขสิทธิ์ก็เป็นของบันไดนะฮะแล้วก็เป็นค่ายอะไรวะเอ็กเอ็กซ์เพรสโซให้ซิริออกเสียงให้ดีกว่าผมอ่านอังกฤษ เออกูตกภาษาอังกฤษอะไร
เอสเพรสโซ่
Espresso.
โอเคตามนั้นขอเรียกง่ายๆว่าเออ อี เอส ที แล้วกันนะ ก็ไอ้ค่าย อี เอส ที เนี่ยก็เป็นค่าย ก็ค่าย อี เอส ที เนี่ยเป็นค่ายที่ผมซื้อ figure จากค่ายนี้บ่อยมากเลยนะก็เป็นค่ายรองบันไดเนาะก็ซื้อบ่อยพอๆกับเอ่อค่าย อี เอ็กซ์ คิว เลยนะค่าย อี เอ็กซ์ คิว เนี่ยก็ซื้อบ่อยพอกันเนาะก็แต่ว่าคือค่ายที่ผมชอบเนี่ยก็มีปันคือไอ้ค่ายค่าย อี เอส ที เนี่ยกับค่าย อี เอ็กซ์ คิว เนี่ยแล้วก็บันไดแล้วก็ค่ายย่อยลงมาอีกแต่ว่าสองค่ายนี้ love สุดเลยเพราะ figure งานสวยราคาไม่แพงราคาอยู่ที่สองร้อยถึงห้าร้อยบาทประมาณนั้น พูดรัวชิบหายเลยขอโทษด้วยนะที่พูดคำหยาบนะพอดีมันติดเป็นนิสัยนะก็เด็กๆไม่ควรพูดคำหยาบกันเนาะ <laughs> คนเขาจะมองผมแปลกเนี่ยมันผมมานั่ง พูดอะไรคนเดียวตอนกลางคืน ช่างแม่งเรามารีวิวกันต่อเลยนะ ก็ก็ ก็สำหรับน้องตัวเนี้ยก็ผมเหมือนที่พูดเมื่อกี้นะฮะก็เป็น โรงงานเดียวกับน้องคนนี้เลยนะฮะก็เป็นน้อง hatsunemiku ที่เป็นทีมเชียร์นะฮะอันนี้เป็นทีมเชียร์เนาะอันนี้เป็นทีมซ่อมบำรุงเรียกว่าไอ้ที่มันวิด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 ตอนรถแข่งอ่ะแล้วก็ปล่อยเคยเห็นไหมที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเติมน้ำมันเช็ดเหงื่ออะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็อันนี้เป็นเหมือน ไขที่ไขน็อตของน้องเขาแล้วก็แบตเตอรี่เนาะ ก็สำหรับคนที่อยากดูรีวิวตัวนี้ผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะฮะก็คลิกไปดูได้เลย โอเค เราจะมารีวิวน้องกันดีกว่านะ ก็ดูจากธีมเนี่ยก็จะเป็นเออชุด กิโมโนยูกะตะ แล้วก็มีโอบิ ตรงนี้แล้วก็ จะเป็นน้องขนาดเออมาตรฐานโลลี่เลยนะ ตัวเตี้ยแต่ว่ายังคงความน่ารักสดใสแล้วก็ แซวหัวเถิกน้องน้อยๆนึงโดยรวมแล้วคือน่ารักสุดๆไปเลยนะฮะ ก็ยังเป็น twintail คู่ใจกับชุดธีมสีชมพูฟุ้งฟริ้ง วันนี้เป็นไรวะ อันนี้กูวันวันนี้กวนเลยแน่เลยช่างมันเถอะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเอาอะไรมาตัดก่อนแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วทุกคน ก็ ค่ายนี้ก็เป็นค่ายลิขสิทธิ์แท้จากบันไดเลยนะฮะ ก็คือ เหมือนครั้งที่แล้วฮะ กล่องที่แล้วก็มีอย่างนี้นะฮะ ก็คือเป็นการ น้องเขาเสียหายโดยการเอาลังใหญ่มากันอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งค่ายนี้เป็นค่ายที่ห่อดีมากๆเลยค่ายหนึ่งนะฮะ ถึงแม้จะไม่มีกล่อง ใส่มาแบบกันข้างนอกอีกทีเราก็ จะเห็นน้องในคุณภาพที่รับรองว่าปลอดภัยจากการกระแทกแน่นอนนะฮะ โอเค โอเค เราก็จะมี อย่างนี้มาให้เนาะ ก็ตามมาตรฐานก็ อู้แป๊บนึงนะ มันเจอของดี โอเค เราก็เจอสายไฟน้องเขาแล้วฮะ ก็คือ อันนี้นั่นเองนะฮะ ตามน่าจะตรงนี้น่าจะเป็นแบตเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ ไขควงน้อง ไม่ใช่ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ อ่า ปืน สว่าน สักอย่าง เออ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเบาบางสุดเลย คือแบบหักง่ายมากเลยนะฮะ เพราะ เพราะฉะนั้นเก็บไว้ดีๆนะฮะ โอเค แล้วก็ มาถึงนางเอกของเรา โอ้โห สุดยอด นี่คือท่อนบนน้องเขานะฮะ นั่นก็คือ มีไอ้นี่ห่อมาด้วยก็คือแบตนั่นเองนะฮะ เพราะว่า บางสุดๆไปเลย คือห่อดีมาก คือ คือถ้าไม่ห่อนี่แตกแน่นอน ก็ <laughs> เห็น เห็นตรงนี้ไหมฮะ เราก็จะเห็นตากูสมายเต็มไปหมดเลยนะ คือแปะไว้ทุกที่เลย ถามว่ากูสมายคืออะไร กูสมายคือค่ายที่ผลิต figure อันนี้เนี่ยแหละฮะ สุดยอดจริงๆ เราก็ได้เห็นเป็นหูฟังกับเขาน้อง แล้วก็มีสัญลักษณ์กูสมายอีกแล้วนะฮะ คือโดยรวมเนี่ยตัวเนี้ยน่ารักสุดๆไปเลยนะฮะ เห็นหน้าไหมฮะ คือตามหน้าน้องเขาเนี่ยก็คือ งานตาถือว่าสวยแล้วก็คิ้วมีนิดนึงออกไปทางจีนจีนโลลี่จีนจีนหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรยังคงคอนเซ็ปต์ญี่ปุ่นอยู่นะโดยการใส่ชุดเนี่ย แล้วก็น้องไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยไม่สมกับตัว <laughs> โอเคกูกูดูกูดูชั่วมากเลยพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังแล้วก็มีเขาด้วยนะฮะ เขาแหลมๆ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อปืนที่เอาไว้หมุน หมุนน็อตนะฮะจำกูยังเรียกไม่ถูกเลยมันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์ด้วยผมลืมจริงๆและนี่ก็คือแบตฮะซึ่ง แบตเนี่ยรู้สึกจะเสียบได้นะแต่เดี๋ยวค่อยเสียบขั้นตอนสุดท้ายเพราะมันบางมากเลยนะฮะอ้อลืมให้ดูตรงนี้ก็เป็นข้อต่อตรงนี้นะฮะ จะเป็นน้องตัวประมาณนี้เลยนะ ไว้ตรงนี้ก่อนโอเค โอ้โหแล้วก็ไม่แพ้กันนะที่กางเกงน้องเขา คือเห็นไหมมันเป็นเหมือนโอบิตรงนี้แล้วก็เป็น กูสไมล์เรซินแปะไว้ทุกที่เลยโลโก้ตัวเองเนี่ยสุดยอดมากเลย <laughs> แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นอยู่ข้างในอีกทีนึงแล้วก็เพลนขาอ่อนสุดยอดมากคือแบบ อารมณ์ประมาณตัวช่างกลในเกมอะมันจะเป็นประมาณเนี้ยซะส่วนใหญ่นะเหมือนคิวจอยหรือไม่ก็ ดีว่า อารมณ์ประมาณ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออเป็นประมาณช่างกลสาวน้อยช่างกลเออประมาณนั้นน่ะเห็นไหมแล้วก็โอ้ยตรงเท้านี่เป็นโรลเลอร์สเก็ตนะ แล้วก็เป็นส้นสูงด้วยเป็นสเก็ตที่เท้านะฮะ โอเค โอเคแล้วก็ฐานกากเพชรเหมือนเดิมนะฮะค่ายนี้ฮะใส่กากเพชรไปทุกที่จริงๆนะฮะฐาน แล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นที่ห้อยน้องเขานะเพราะว่า เดี๋ยวผมไม่รู้ทำไมเขาต้องเอานี้มาด้วยเดี๋ยวผมขอลองวางนี่ดูก่อนวางนี้ใช่ไหมแล้ว เอารองเท้าใส่ลงไปแบบนี้เป๊ะ โอเคเราได้ตัวมาแล้วแต่ว่า เขาให้อันนี้มาทำไมอ่ะเอามาใส่ตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเคอันนี้คือเอาไว้ล็อกน้องเพราะว่าน้องอาจจะล้มได้เนาะ คือมองจากข้างตรงเนี้ยอ๋อ เสาพอดีเลยทุกคนดูดิเก็บงานโคตรสวยอะคือแบบ เห็นนะอันเนี้ยพิงกับตรงนี้พอดีอะเหมือนกำลังพิงเสาอยู่อะแถมไอ้ตรงเนี้ยมาล็อกโอบิพอดีเลยซึ่งไม่ให้การน้องโยกหรือว่าการตก คือ คือสวยมากอะเอ้ยใช้ได้เลยอันเนี้ย โอเคโอเค แล้วก็ประกอบตัว เทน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  เอาความน่ารักทั้งสองอย่างมารวมกันเกิดเป็น เนี่ยไม่ลงหรอกแป๊บนึง เออ ลงล็อกแล้ว อืมน้องน่ารักสุดๆไปเลยทุกคน โอเค คือ ตอนใส่ลงกันเนี่ย สุดยอดแห่งความสวยอะทุกคน น่ารักอะ คือน้องน่ารักมาก น่ารักเวอร์ โอ้โห เห็นหลังด้วย เฮ้ย หลังเก็บงานสวยนะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเห็นเป็นแบบ ข้างหลังอยู่อะ เออ นึกออกปะ ในกล้องมันไม่ชัดเท่าไหร่ แต่มองเห็นแล้ว เห็นเลยว่าเป็นหลังอะ คือแบบ แผ่นหลังหรือเก็บตรงตรงเนี้ยสวยมาก ไหปลาร้าก็เก็บนู่นนี่นั่น เก็บตรงเอว เออ เก็บตรง เก็บตรงจุดที่มันเล็กๆอ่ะ เก็บงานสวยมาก โอเค แล้ว มาถึงขั้นตอนที่กลัวแตกมากที่สุดก็คือ ขั้นตอนนี้ฮะ นั่นก็คือการ เชื่อมสายไฟกับแบตเตอรี่ สายไฟ คือมันเป็นจุดที่หักง่ายมาก เพราะฉะนั้นผมต้อง ระวังนิดนึง โอ้ โอ้ ระวังนะ ระวังนะตัวฉัน ตัวฉันใจเย็นๆ ตัวฉัน ตัวฉันใจเย็นๆ ตัวฉัน โอ้โห กู กูไม่กล้า ไม่เป็นไร ผม ผมไม่กล้าทำแรงๆอ่ะ มัน มัน มันกลัวหักมากเลยครับ อ๋อ โอเคทุกคนได้แล้ว โอ้ โอเค ได้ ได้ ได้แบตแล้วฮะ แล้วก็ต่อเข้าปืน อันเนี้ยยาก อันนี้ยากกว่าต่อเข้าแบตอีก ได้แล้วฮะ โอ้โห นี่คือ สุดยอด เพราะว่า โอ้โห คือเนี่ย ก็คือน้องเขาถือ เอ่อ ไขควงเหรอ เหมือนปืนเอาไว้ขันสกรูน็อตอะไรประมาณนั้นอะ แล้วก็เป็นแบบเดิน คือแบบไม่ต้อง นี่คือแบตเตอรี่ที่เอาไว้เสียบนะ เอาง่ายๆ คือโดยรวมคือ คือน้องสวยมากเลยนะฮะทุกคน เออ โอเค แล้วก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยกว่าบาทเอง ราคาประมาณนี้เนาะ ก็เอาน้องไปใส่ตู้กัน มา ตัวนี้ที่ผมจะแนะนำให้วางนะ คือวางให้เห็นไอ้ตรงส่วนขาน้องเขาอะ เพราะว่าน้องเขาจะเอา รองเท้าสเก็ตเนี่ยไปพิงกับไอ้ แท่นข้างหลังนะ คือวางอย่างเงี้ย คือเราจะได้เห็นทุกส่วนแบบโอเคอะ คือ เก็ตใช่ไหม คือถ้าวางตรงๆก็สวยนะ ความจริงอะ ถ้าพื้นที่พอผมอยากวางหันหน้าตรงๆเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ธีมสีกับดีไซน์สวยมาก โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวางมุมๆ โอเค มันจะได้เห็นแบบ ประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหม โอเค ก็ ถามว่าไอ้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่รีวิวครั้งที่แล้วไปไหนอะ อยู่ อยู่นี่ฮะ ที่ไม่พอ <laughs> ถ้าวางเยอะไปเดี๋ยวมันล้นนะ <laughs> แค่นี้ก็จะเต็มอยู่แล้วนะ ความจริงมันก็มีที่อยู่เลยวาง ข้างล่างต่างจากชาวบ้านเขาหน่อย เห็นดูว่า เป็นดีไซน์ธรรมดาก็เลยลูกเมียน้อยนิดนึง <laughs> ไม่ว่ากันนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็คลิปเนี้ยก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆเนาะ แต่ว่าไม่รู้สั้นหรือยาวช่าง <laughs> โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เอาง่ายๆก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ